จบหรือเปล่าจบหรือเปล่าไม่ไหลลงมาแบบนี้ก็ต่อเนื่องสิครับไม่มีจบแล้วไปอีกสามหมื่นหกโอ้โหไม่อยากจะเชื่อพูดแล้วก็จะมันฝันโอ้โหติดอีกรอบครับผมมากันอีกรอบแล้วต่อกันอีกรอบโอ้โหไปอีกต่อเนื่องอีก เต่ามา ได้ไหม วายไม่ได้แต่บอกเลยว่ามาละสี่พันรอบนี้จัดกันไปแบบน้ำๆเต็มๆจังๆไปอีกเท่าไหร่ครับไปแสนห้าแล้วตอนนี้ยังไม่หยุดแสนห้ายังไม่หยุด ไปต่อแสนยังไม่หยุดขึ้นสองแสนหรือเปล่าขึ้นสองแสนหรือเปล่าว้าย
เอาละครับ วันนี้มาไม้ละ สี่พัน กันไม้แรก โอ้โห เอาละครับ แตกรอบแรก สี่พัน กับเฮียชัยแรมโบกันอีกแล้ว ว้าวว้าวว้าว มีต่อเนื่องครับ มีต่อเนื่องแบบนี้เหมือนจะจบใน
จบหรือเปล่าจบหรือเปล่าไม่ไหลลงมาแบบนี้ก็ต่อเนื่องสิครับไม่มีจบแล้วไปอีกสามหมื่นหกโอ้โหไม่อยากจะเชื่อพูดแล้วก็จะมันฝันโอ้โหติดอีกรอบครับผมมากันอีกรอบแล้วต่อกันอีกรอบโอ้โหหัวใจจะวายครับอันนี้ ไม่เรียกว่าแจ่มโบก็ไม่รู้จะเรียกว่าอะไรกันแล้วนะอันนี้ก็เรียกว่าแจ่มโบอย่างเดียวนะแจ่มโบโอ้โหไปต่อเรื่องครับขึ้นแสนไปแล้วมาแล้วสี่พันขึ้นแสนไปแล้ว ดูสิตอนนี้มาแสนสองโอ้โห ว้าว ว้าวติด scatter อีกไปอีกต่อเนื่องอีก เต่ามา ได้ไหม วายไม่ได้แต่บอกเลยว่ามาละสี่พันรอบนี้จัดกันไปแบบน้ำๆเต็มๆจังๆไปอีกเท่าไหร่ครับไปแสนห้าแล้วตอนนี้ยังไม่หยุดแสนห้ายังไม่หยุด ไปต่อแสนยังไม่หยุดขึ้นสองแสนหรือเปล่าขึ้นสองแสนหรือเปล่าว้ายสองแสนบาทจนได้เอาเรื่องว่ะเอาเรื่องว่ะทุกคนสองแสนสาม ว้าวดีงามพระรามหกดีงามพระรามสิบแปดดีงามพระรามยี่สิบ บอกได้เลยครับว่าดีงามของจริง โอ้โหกดเล่นๆนี่กาจะเคลียร์ตังค์ทิ้งก่อนนะจ๊ะน้องๆดูสิว่ารอบนี้มาจัดไปครับจัดไปมาละสี่พันกับเฮียชัยแรมโบ พบกับเฮียได้ วันเว้นวันนะจ๊ะเวลาสองทุ่มตรงที่ช่อง YouTube เฮียชัยแรมโบจ้า รอบนี้กดไปครับมาละสี่พันต่อเนื่องครับอย่างนี้ดีจัดอย่างนี้กดไปแล้วสี่พันต่อเนื่อง ต่อเนื่องไปนี้ไม่มีหยุดไม่มีหย่อนไม่มีหยุดไหลไปแล้วครับไหลไปแล้วยังไงซิตอนนี้ไหลไปอีกต่อเนื่องไปอีกโอ้โห ทุกคน ดูดิว่าแตกแล้วจะแตกอีกหรือเปล่าวะใครจะไปรู้ แต่เฮียได้แหละที่บอกเลยว่ารู้แน่นอนว่าจะต้องเข้าอีก วันนี้อารมณ์ดีจริงๆอารมณ์ดีจริงๆโอ้โหไป สองพันกว่าไปดิไปแปดร้อยไป ไหลไปไหลไปอีกเอ้ยเคาะแตกหินแตกโบะแตกไปอีกครับ ม ยังไม่หยุดยังไม่หย่อนไปได้อีกไหมมีวายลงมาอีก อืไม่มีข้อต่อจบกันไปที่หนึ่งหมื่นเก้าว้าวบอกได้คำเดียวเลยครับว่าแจ่มโบะและตามสไตล์เฮียชัยแรมโบต้องแจ่มโบะ อ่ะ ไหลกันต่อไปอีกดูซิวันนี้มาละสี่พันจะรุ่งหรือจะร่วงหรือจะรุ่งขึ้นไปกว่านี้อีกเดี๋ยวมันดูกันนี่แต่ยกกระดานสองพันสี่ไป ยกกระดานยกยกแถวไป รอบนี้ไหลมาอีกไม่มีเคาะ รอลุ้นลงไปรอบนี้มีสี่ตัวติดยังได้อยู่สองพัน ยังได้อยู่สองพันสี่ตัวติดดูซิยังไง รอบนี้ไม่มีรอบหน้ามีไหมอืมได้มาอีกแปดร้อยอ่ะยังดีดีกว่าไม่ได้อะไรเลยนี่ไงยังมีอีกสองสี่ดี ว้าวบอกได้เลยว่าอันนี้เป็นเรื่องดีงามรับสงกรานต์นะรับวันปีใหม่ไทยที่จะถึงนี้ นะโอ้โหบอกเลยว่ารอบนี้มานี่หวานหวานจ้าหวานหวานจ้า อือเนี่ยสงกรานต์ปีนี้เฮียบอกเลยว่าเฮียนี่ เจ็บโบะ นะไปไหนทำอะไรเฮียบอกเลยว่าสบายตัวแน่นอนมีเงินติดกระเป๋าแบบนี้ อือไปดูที่กระจกวันที่เท่าไหร่วันนี้ดูดิกระจกวันที่เท่าไหร่ยังได้อยู่ไปกันต่อที่ห้าพัน ขึ้นมาหกโอ้โหมีแตกต่อว่ะทุกคน มีไปต่อว่ะทุกคนไปอีกเอ้ยขึ้นแปดพันแล้วว่ะเอ้ยเอาไงไปอีกเมื่อไปอีกพันหกไปอีกขึ้นไปอีก โอ้มีข้อแตกมีข้อแตก ข้อแตกไปแล้วโอ้โห โอ้จะคุ้มครับ โอ้จะคุ้มครับขึ้นหมื่นอีกแล้วตอนนี้บุยหกพันยังไม่หยุดยังไม่หยุดมาวายสี่ตัวโอ้โหแตกยกกระดานเกือบหมดกระดานครับเหลือไม่ถึงสิบ ว้าวว้าวโอ้เกมดีที่ถูกลืมนะครับ เกมราชินีมังกร นี่ตามังกรมาอีกแล้วโอ้มีมีวายเชื่อม ว้าว หัวใจจะวายนะครับตอนนี้ยังอยู่ที่สามแสนกว่า ราชินีมังกรเคาะอีกหนึ่งรอบเป่าอีกหนึ่งที ยังมีต่อยังมีต่อยังไม่จบเท่านี้ยังมีต่อไปอีกรอบนึงมีหมุนเป่าอีกทีนึง ยังได้ต่อเนื่องครับทุกคนดู ได้มาต่อเนื่องได้มาต่อเนื่องยังไงเป่าอีกทีนึงโอ้ ไม่จบครับไม่จบไม่หยุดไม่หย่อน ไปอีกหมุนไปอีกแล้วทีมคนเป่าโอ้โหยังได้อีกเอาละเว้ยเอาละวะ รอบนี้มาเท่าไหร่ บวกไปอีกหมื่นหนึ่ง โอ้โห สุดๆนะครับทุกคนสุดๆสุดจัดประหลัดไม่ได้บอกไอ้เฮียชัยบอกเอง โอ้รอบนี้จบไปสองตัวยังดีเป่าหน่อยเป่าเป่าแล้วติดไหมเป่าแล้วไม่ติด เดี๋ยวมาดูยอดรวมกันดีกว่าเดี๋ยวมาดูยอดรวมกันดีกว่าหลักหมื่นไม่สนครับหลักหมื่นไม่ดูครับไปดูหลักแสนกันเลยดีกว่าโอ้โหแล้วนี่เกมดีที่ถูกลืมของจริงทุกคนเกมดีที่ถูกลืม โอ้โหไม่คิดว่าจะแตกหนักขนาดนี้เนี่ยอาจจะแบบเอ้ยแล้ว มาเคลียร์เงินหน่อยมันเล่นสักไม้ละแปดสิบบาทก็พอกดไม้ละสี่พันติดเฉยครับทุกคน โอ้โหนี่นะรักเฮียชอบเฮียชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับเฮียด้วยและเจอกับเฮียได้เวลาสองทุ่มตรงนะจ๊ะ โอ้โหนะครับเยี่ยมไปเลยครับสำหรับคลิปนี้บอกได้เลยว่า ว้าว นะครับแจ่มโบ๊ะจริงแจ่มโบ๊ะจริงกับยอดแบบนี้แล้วก็จะเข้าสู่ช่วงวันสงกรานต์กันแล้วนะเดินทางกลับบ้านเดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยมีเงินใช้มีเงินติดกระเป๋ากันทุกๆคนเลยนะจ๊ะสำหรับวันนี้เฮียชัยก็ต้องขอลาทุกๆคนไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า